สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
วันนี้ก็พบปะกันย่ำ บรรยากาศกินข้าวอิ่มย่ำแลง
หนังท้องตึงหนังตากำลังจะย่อน
หนังตากำลังสิย่อนตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าโอ้เคยกินบ่พี่น้องหนึ่งปลาซิว
ฮะ
หนึ่งปลาซิว
หนึ่งปลาซิว
โอ้ยคักปานหยัง
หนึ่ง
หนึ่งปลาซิว
เคยกินแตะมกแล้วกันว่าปลาซิวเนาะหนึ่งปลาซิววะนี่
นี่หนึ่งปลาซิว ไปซ้อนปลามาได้บอกว่าหมกเด้อว่าซั่นขี้ข้านหมก
เออ ฮะ
เอาลงใน
ถึงเลย
หวดเลย
เอาลงในซึ่ง
อ่า
เอาลงในซึ่งหนึ่งเลยว่าซั่น
ลงในซึ่ง เออ หนึ่งปลาซิวตี
ขี้ข้านหมกหาใบตองบ่ได้ว่าซั่น
บ่ คือเป็นแต่คมมาล้อมอำลำดีแท้นะ
หนึ่งปลาซิวโอ้ยมันก็คักอยู่เด้ หนึ่งปลาซิว
ผม
หนึ่งใส่ผักทีหลายๆจังหน่อยบัดนี้จักโตปลาอยู่ไสมีแต่ผักเต็มนี่เลยอยู่บัด เอาบัดนี้มื้อนี้เฮาสิมาแจ้งข่าวในส่วนใดก่อนมื้อนี้
มื้อนี้มีแนวทางเลขอาจารย์ไข่มาดิ อาจารย์ไข่ได้เลข3ตัวมาแล้วดิ
โอ้เลข3ตัวมาแล้ว
แม่นครับ
เอ้า
แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้น
เปลี่ยนใด
ไข่มาอีกแล้ว
ใครมาอีกแล้วติ
แม่น
โอ้ยขอกระดาษจักบาทนะกระดาษชำระน่ะ
จำได้บ่
เร็ว
เอ้า
นะ
ไม่ยังล่ะบัดนี้เฮ็ดหนวดบ่
โอ้ยบ่ไหว
ติดหวานน้ำลูก
ติดบ้านน้ำลูกนี่เด้
บ่เอ้า
เป็นมา
ตีมาน้ำลูกไปเรียบร้อยแล้วมันบ่
สั่งขี้มูกให้ FC เบิ่งจังหน่อย
เอา
อ่ะบาดนี้
จำได้บ่เมื่อกี้ว่าหยังมาอีก
ว่าอีหยังอีกว่ามีใครมาอีกแล้ว
ใครมาอีกแล้วครับ
หวังผลได้เลยก็เห็นใคร
ศูนย์
มาเนี่ยศูนย์ยังอยู่
เนาะ ครับ
ขันใครสังเกตว่าขันเล่าฝันเห็นใครงวดใดนี่ใครมาโหลด
ครับ แม่ศูนย์มาเลย
ศูนย์มาเลยนะกับใครมาโหลดคือกัน
ครับถ้าประเด็นใครเนี่ย ใครมาโหลด แปลกอยู่ดินะครับใครแรกเนี่ย มา05
ใครแรกมา 05
ครับ ใครที่2มา03
ใครที่สองมา03
ใครที่3มา50
โอ้ยคือหลายใครแต่ว่า
แม่น
ใครงวดที่3มา50
ใครงวดที่3มา50
งวดล่าสุดเนาะ
ใครงวดที่4สิมาหยังได
นอกจาก
อีหยังเอา มันสิเป็นไป
20
บ่จากแล้วยังบ่ได้แก้ความฝันสู่กันฟังเขายังบ่ฮู้ล่ะเนาะ
ได้บ่ เอา
ผู้เขาไปมากก็เว้าสู่ฟังตัวก็สิได้วิเคราะห์ตัว
ไปมาแต่เช้าแล้วที่จริงไปหาอาจารย์ไข่มาตั้งแต่เช้าพอดีเข้าไปธุระในวัดนั่นล่ะ เข้าไปทำธุระนิดหน่อย
โอ้เพิ่นฝันแต่มื้อเช้านี่แล้ว
เป็นฝันแต่เมื่อคืน
โอ้แต่เมื่อคืนเนาะ
ครับพอดีเข้าไปก็เลยแวะไปถามไทย
ก็เลยเว้าสู่ฟัง
อาจารย์เป็นยังไง ฝันอีกไปครับเพิ่นก็ว่าเอ้ามีอยู่นี่แหละว่าซั่นแต่บ่ถามมาบอกนี่บาดนี้
เออ โอ้ บ่คันบ่ถามก็ซื่อๆอยู่
แม่น คันบ่ถามก็ซื่อๆอยู่บาดนี้
ห่วย เป็นท่าตัวนี้แนวนี้เฮาจะสิตกข่าวตัวนี้แนว
บ่ เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเรื่อยๆ
ต้องถาม
ครับ ฝันแรกเนาะ
ฝันแรก
ฝันแรกนี่ให้เลขไปแล้ว2ตัวครับผม ที่ว่าพระอาจารย์ฝันว่าได้ไปจับปลาย่างไปพ้อหนอง
อืม
เนาะพ้อหนองปรากฏว่าในหนองนี้ปลาหลายเพิ่นก็ลงไปจับ
เออ อืม
จับปุ๊บลงไปลากขึ้นมากำหัวปลาค่อขึ้นมา
จับมือเดียว
แมนจับมือเดียวครับ
อืม
ปรากฏว่าจับปลาค่อได้8ตัว พระอาจารย์ฟันทันทีโชะ
อืม เออ58
58ครับ58
หลังจากหันตื่นเต้นเขาก็เก่าอีก
<laughs> เมื่อคืนนี้ครับผม
อืม
มี ผู้หญิงกับผู้ชายเอาไข่มาถวายอีกแล้ว
อืม
ครับ
โอ้ขันไข่นี่หวังผลได้เลยเด้อ เออ
และ บาทนี่ สองคนนี่เอาไข่มาบาทนี่ถือมาคนละอันบาทนี้
เออเออเออ
บ่ได้มานำกันนี่บาทนี้
เออ
บ่ได้เอาไข่มาอันเดียวกันคือเก่า
โอ้ถือมาคนละอันถือมาคนละหน่วยบ่
ครับถือมา บ่ถือมาคนละตะกร้า
โอ้
บาทนี้เอาใส่ตะกร้ามาครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งแม่หญิงผู้หนึ่งบ่
แมนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนครับ
อืม
ถือไข่มาคนละตะกร้า
อืม
ครับพระอาจารย์ก็เลยไปรับจะไป ถวายก็เลยสองคนนั้น นั่งมองหน้ากันอยู่เอ้า
อืม
มาแม่เขามาถวายว่าซั่น
เออเออ
อันนี้ก็เลย ประมาณว่า นิ่งกันอยู่ว่าใครจะถวายก่อน
กำลังนิ่งกัน
ครับ
เออ
เขาเอิ้นว่าอย่างไง
นะ
นิ่งกันนี่ภาษาไทยเอิ้นว่าอย่างเกียง
เกี่ยงกันค่ะ
กำลังเคียงกันอืม
เกี่ยงกันอยู่นะคะ
ครับคือประมาณว่ากำลังเกี่ยงกันอยู่ว่าใครจะเป็นคนถวายก่อนนะกำลังสิตกลงกันพระอาจารย์ว่าเอ้าใครถวายก่อนกับมา
อืม อืม
ครับสุดท้าย ผู้ชายถวายก่อน
อืม แต่ว่าข้อยก็งงอยู่เอ๊ะสิเอาไข่ถวายพระนี่เป็นหยังต้องนิ่งกันซั่นนี่
ครับ <laughs> ก็เลยว่าอาจารย์เพิ่นเอามาให้จักหน่วย
อืม
คือว่าสิเอามาให้หลายกว่าเก่างวดนี้ บ่แม่นครับ
อืม
บ่ได้เอามาเป็นคันรถคือเก่ารอบนี้
อืม
ใส่ตะกร้ามาครับผู้ชายเอามา930ฟอง
930ฟองเลย
ครับ930ฟอง
เออ เขาเจ้าใส่รถมาบ่เที่ยวนี่
บ่ครับเอาตะกร้าหิ้วมา
เอาตะกร้าหิ้วมา
แมนหิ้วตะกร้ามา
คัน คันรถบ่มาบ่แปรยากดอกคันรถมาค่อยแปรยาก งวดบางหนึ่งรถมาหลายขนาด
แม่นบ่ โอ้
มาจอดทิ่มไว้กับปานนั้นตียากขนาดงวดบางหนึ่งหั่น
ครับ
ผู้ตีถือฮอด3ตัวก็มีสร้างเป็นบ่
บ่แต่ว่าตัวนี้กำลังมองอยู่ว่าตอนแรกพระอาจารย์นี่บอกว่าให้มาถวายพร้อมกัน
อืมอืมอืม
บัดนี้ เพิ่นสองคนนี้ก็เลยบอกว่า
อืม
บ่ถวายพร้อมกัน
สิถวายคนละเที่ย
สิถวายคนละเทื่อ บ่ยอมถวายไข่พร้อมกันครับแต่ว่า ถวายคนละเทื่อ
จำนวนไข่เท่ากันบ่ จำนวนไข่สองคนนี่
บ่ซ้ำกันดิ บ่ทอครับ
โอ้ว่ะ
ครับบาดนี้ก็ ผู้ชายถวายก่อนอาจารย์ถามว่ามีจักหน่วยมีจักฟองไข่น่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็เลยบอก930ฟอง
930ฟองผู้ชายเด้
ครับผู้ชายถวาย930ฟอง
อืม ส่วนผู้หญิง
บาดนี้หลังจากผู้ชายถวายเสร็จแล้วผู้หญิงก็เลยเข้ามา
เนี่ย อืม
มีไข่หน่อยหน่อย หน่อยกว่า เนาะ ถวายจากฟองอาจารย์ถาม
อืมอืมอืม
ผู้หญิงถวาย 390 ฟอง
แน่390 บาท
ผู้ชายถวาย930แต่
930
ครับแต่ผู้หญิงถวาย390
ไม่มันก็อันเดียวกันบ่แม่นติ
แปลกปะ
บ่แปลก
มันคนละอันดิ
มันสลับคนละตำแหน่งซื่อ
930 แมน นี่ล่ะปัญหาแล้ว บ่ถวายพร้อมกันครับไม่ยอมถวายพร้อมกัน ก็เลยคิดว่า
นี่ล่ะปัญหา
เพิ่นจะบังจังไดงวดนี้
อืม
สงสัย
บอกให้ถวายพร้อมกันอาจารย์ว่าถวายพร้อมกันแม่ ก็บ่ยอมถวายพร้อมกัน
บ่ยอมถวายพร้อมกันครับ
อืม
แล้วจำนวนไข่ก็บ่ซ้ำกันแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม อืม
เอ๊ะ
นี่
อัน <laughs> มานี่หลังจากนั้น
อืม
นะครับ ผู้ชายก็ถวาย ผู้หญิงก็ถวาย หลังจากถวายเสร็จนี่แหละ
ประเด็นอยู่นี่เอง
ครับ
จุดไคลแม็กซ์อยู่นี่เอง
หลังจากถวายเสร็จ
เออ
เพิ่นก็พากันกลับ
กลับเลย น่ะว่าแล้วว่า
<laughs> เอาคือหู
โอ้แล้วเนาะแต่ว่าเจ็ดแล้วสิไปอยู่หยังมานอนบ่ได้นอนอยู่วัดเนาะ แต่สิเมียตัวอาดลาดตัว
ครับ ก็เลยถามว่าอาจารย์ <laughs> ถามว่าอาจารย์ว่าพระอาจารย์แล้วว่าอาจารย์คิดว่ามีความเห็นมาจากไหน
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ลงความเห็น
อืม
ครับพระอาจารย์เพิ่นบ่ลงความเห็นเด้ เพิ่นว่าเว้าความฝันให้ฟัง
บ่
ครับ เฮา
บ้านนี้ อาจารย์เพิ่น วิเคราะห์บ่
อาจารย์บ่วิเคราะห์ให้มาวิเคราะห์กันเอง
อืม
นี่แหละปัญหา
อาจารย์บ่เว้าอิหยังเลย
บ่ครับ
บ่ให้ความแน่ชัดเลยว่าเรามั่นใจ930น่ะเราบ่มั่นว่าจังไดเลย
ครับแล้วบอกว่าจังได
อืมบ่ยอมบอกว่ามั่นใจ 930อืม
ครับ <laughs> เพิ่นบ่ยอมบอกว่ามันใจ930บ่จังซี่อาจารย์ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ้เพิ่นก็เว้า เป็นในๆมาอยู่
ครับมันเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
ว่า อืม
เพราะว่ารอบนี้บ่มีรถ
บ่
มาให้อีก
บ่
ครับ พระอาจารย์ก็เลยมองว่า เลขเนี่ย
อืม
มันจะสลับกันอยู่แค่นี้
อืม
บ่น่าจะแปลไปทางอื่นเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมักจังไหนก็สลับเอาอีก
ครับผม
นี่คือความคิดเห็นของพระอาจารย์
อืม
ครับผมก็เลยว่าเอ้า แล้วผู้ชายกับผู้หญิงสิเขามาเกี่ยวบ่ครับอาจารย์
อืม
เพิ่นก็ว่าในส่วนนั้นบ่มีความเห็น
อืมเนาะ
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าผู้ชายนาม5นาม6เนาะผู้ชายนาม 5 นาม
เออๆนำผู้ชายนำหาน้ำหก
6แล้วผู้หญิงนาม4
ผู้ซีไอ้ผู้หญิงน้ำซี
ครับอันนี้คือถ้าเฮาจะมองให้ลึกครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่มองลึก มองแบบตื้นๆก็คือแค่สลับตำแหน่งซื่อๆ
อา อืม
แต่ที่แน่ๆครับโอ้ลืมยกให้ FC เบิ่งตัวละ
เออลืม
โอ้ยลืมครับขอโทษขออภัยหลายๆ
อืม
แต่ที่แน่ๆศูนย์อยู่ที่เดิมครับผม
อืม
นี่ล่ะตัวที่มั่นใจได้ว่า0อยู่ที่เดิม เห็นปะ
FC สิบ่เบิ่งยามข่อยเช็ดขี้มูกดูน่ะเดี๋ยวนี้ขี้มูกน้อยมันไหล
<laughs> ครับ4น้ำผู้หญิง4แล้วก็น้ำผู้ชาย5 5 6นี่จะมาเกี่ยวบ่อันนี้กับบ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าที่แน่ๆไข่มา0นิ่งเห็นบ่ เห็นบ่สังเกตว่าเลข0นี่บ่ได้สลับตำแหน่งเห็นบ่
บ่ได้สลับเลย
ครับแสดง
รับแต่ 9กับ3 3กับ9 เท่านั้น
แม่น สลับแต่9กับ3 3กับ9
หมายว่า10หน่วยเนี่ย หน่วยนิ่งแล้ว
ครับผม
ก็เหลือแต่10กับ100 ที่กำลังแล่นหาหม่องลงอยู่
แมน ครับ
เนาะ
แมน มานี่ เห็นบ่ใครมางวดแรกมันมา05แม่นบ่
อ่า
งวดที่2มา 03งวดที่3มา50 เป็นไปได้บ่ที่งวดที่4จะมา30
อ่า อ่า เอาทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความไม่เที่ยง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดแล้วย่อมมีดับนะโยมนะ
<laughs> ทุก
ด้านนั้นจะวิเคราะห์กันเบิ่ง
บ่เที่ยงกันวะ
ว่าเที่ยง
บ่แน่ดิครับตอนนี้กำลังคิดอยู่
วันไม่นาฬิกาแล้วเนาะเอียงได้ง่ายๆไปแล้วเนาะ
เนาะ เอานี่แหละเนาะครับเนาะในส่วนของตัวเลขของอาจารย์ไข่นะครับเลข2ตัวก็คือ58 ครับส่วนเลข3ตัวก็คือ930แล้วก็390 ครับส่วนสีสลับตำแหน่งจังไหนก็ให้ล่องไป
เออ 58 ตัวเดียวกัน
พิจารณาเบิ่งนะครับ
หรือว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ครับ ครับ
สิเข้ามามีส่วนร่วมใน ตัวแปรนั่นบ่
ครับ
ก็ให้วิเคราะห์กันเอาเอง
ครับ
สิเป็นตัวแปรได้บ่เนาะ
ครับ
นี่แหละ
มีความเห็นต่างอย่างไรถ้า FC ท่านใด อาจจะมี ความคิดที่แบบแอดอาจจะคิดบ่ถึง2แอดอาจจะคิดบ่ถึง
ครับผมครับ
เนาะ ก็ คอมเมนต์มาได้ครับผม
กับอีกอย่าง
ฮะ
บ่ถวายพร้อมกัน
ครับ
นี่แหละ นะ
ครับนี่อีกประเด็นหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอา
เอาสั้นตัว
ครับผม
มื้อเฮาก็สิมีคิวออกไปหาอาจารย์ไล่
ปูไล่เนาะ
ปูไล่
ครับผม
ปูไล่นี่เงิน500เด้
ครับ
ออก50เลยดิ
เงิน500ออก50ครับ
ไปงวดนี้เราสิไปเยี่ยมเมืองผีอีกบ่เดี๋ยวก็ค่อยจะไปเบิ่งกันเนาะมีอีกหลายหม่องหลายบ่อนที่เฮาสิติดตามมื้ออื่นมีแต่ที่เด็ดทั้งนั้นในมื้ออื่น
<laughs> ครับผมครับ ครับ
มีแต่คลิปเด็ดๆทั้งนั้นเลยใครพลาดมื้ออื่นนี่ให้ถือว่า พลาดหนักเลยพลาดเลย
พลาดเลยเนาะ ครับผม
เนาะเพราะว่าคลิปมื้ออื่นนี่ที่ โอ้สุดยอด
เข้มข้น
เข้มข้นมากว่ามันเข่าสำปี
ครับ <laughs> อ่ะก็ฝากตอนไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ตะกี้มัน